สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เหมือนเดิมครับวันนี้มา พามายามรอบกัน ฝนตกทั้งคืนเมื่อวานเมื่อคืนก็ตกแรง เมื่อวานฝนตกแรงเมื่อคืนตกหมดคืนเลย นำช่องน้ำไหลก็เลย มาดักรอบเอาไว้ เดี๋ยวมารอลุ้นรอชมกันว่าจะผลงานจะเป็นยังไง สวัสดีไปยังพี่น้องชาวกทมแล้วก็อยู่ชลบุรีด้วย FC อยู่ที่นู่น หลายคนพี่น้องสวัสดีไปยังพี่น้องที่อยู่ ทางต่างประเทศด้วย ทักทายมาว่าทำงานอยู่ต่างประเทศ นี่เก็บบรรยากาศ <coughs> การหาอยู่หากินแบบ อีสานบ้านเฮาอีสานบ้านนานะครับพี่น้อง ดักรอบดักไซเวลาน้ำมาเนี่ยครับ ภาพไม่ชัด ไม่คมชัดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพอดีฝนมันตก อาจจะมืดๆหน่อย นะครับ ปกติ ดัก อย่างนี้ครับเวลาน้ำมาไม่เคยพลาดครับเต็มลำตลอด หอยไม่หอยก็ปู <laughs> เรามาลุ้นด้วยกันนะครับว่า จะเป็นยังไงผลงานเช้านี้จะหมานหรือไม่หมานรอชมครับ ลุ้นไปด้วยกันครับ เดี๋ยวเปิดก่อนเอายาออกก่อน ลุ้นไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกัน ฝนตกแรง เมื่อวานเมื่อคืนก็ตกทั้งคืนเลยยังไม่หยุดเลยฝนตก แถวบ้านก็ วันละลืมเนอะ ดูกันเราลุ้นกันว่าจะเป็นยังไง จะมีตัวไหม ปกติก็ดักไม่เคยพลาดครับ เต็มลำ หอย หอยก็ปู ผลงานเป็นวันนี้เป็นไงไม่รู้ดูก่อน ลุ้นรอลุ้นรอลุ้น ลุ้นกัน ทำไมมันเงียบจ้อยเงียบจีอย่างงี้หรอ มีตัวไหมเนาะ ก็ไม่ร้ายเท่าไหร่ แต่พอมี หอย มีปลาอะไรปลารส ปลามีปลาอะไร ปลาแขยง เดี๋ยวเทให้ดู พอได้อยู่พอได้อยู่ ไม่หลายนะไม่หลาย มีแต่หอย หอยเพียบเลย หอยจริงๆปลาไม่ค่อยได้เลยวันนี้ไม่ค่อยมาเลย นี่ปลาน้อย แต่ตัวน้อยเอาไปให้เป็ดให้ไก่กิน นี่ได้พอได้อยู่ นี่ดูปลาช่อน พอได้พอได้ หอย หอย เอาหอย เอาหอยหลาย ผลงานเช้านี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ พอได้ก็พอได้ ได้กินอยู่ ปลาอะไรเนี่ย ปลาแหยง ปลาแหยงสองสามตัว ปลาขาว ปลาซิวน้อย นี่ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวจะพาไปหาไปดูตรงไหนอีก เดี๋ยวรอติดตามชมครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวจะพาไปหาปลาที่ไหนที่อื่นต่อ มีที่ไหนเด็ดๆ ดีๆ หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเราครับ อีสานบ้านนาครับ ฝากกดติดตามเลยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆ ลงให้ดูเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ สวัสดีครับ